หมานละ เห็นแล้ว จับเขียดอยู่ ใส่เบิ่งแลง มายามรอบแรก หลังที่สอง แหกหมานเลย ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ฮู้ เห็นแล้ว แอคชั่นสวยๆ เลย ปลาค่อ ปลาค่อ หาเขียดนำ โอ้ นี่เขียด เขียดหลายอยู่ เขียดหลายอยู่ จับเขียดก่อน พุ้นน่ะปลา ปลาค่อ รุ่นนี้กำลังกินดี มาเลย ขึ้นเลย ค่อยๆ ขึ้นมา นี่ แหกหมาน ไซส์กำลังดี มื้อนี้สิได้หลายตัวอยู่ ฟังเสียงปลาสวบดีครับ รอลุ้นเอา เบ็ดไซเคิล เบ็ดไซเคิล เข้าแก้มเลย เข้าแก้มเข้าตา นี่ ปลายงอนๆ สิแหละ เบ็ดไซเคิล ตัวละ 5 บาท ปลาค่อนี่ คันกินก็คือเรียบร้อยครับ นี่คือเบ็ดไซเคิล ที่ได้มันหมาน มันหมานทุกเทื่อก็คือว่า ซื้อเบ็ดไซเคิลนี่แหละมาใส่ ตัว 5 บาทครับ มันแพงอยู่ แต่ว่ามันคุ้ม หาซื้อได้ตามร้านขายเบ็ดทั่วไปเด้อ นี่ครับ นี่ปลาค่อเลยนี่ กำลังกิน ป่น อิ่มเบิดเฮือน